สวัสดีครับศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสง วันนี้เรามาดู ฟอร์ด โฟกัส กันนะครับ ติดตั้งฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมนะครับ V-Guard Premium Ceramic Black ครับ บานหน้า 60% นะครับ รอบคันเป็น 80% ครับ อันนี้เรามาดูการกัน UV กันนะครับ ด้านนอกแผ่นเทส UV จะเป็นสีม่วงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านใน อันนี้เป็นสีขาวนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูค่าบล็อกรังสีอินฟราเรดกันนะครับ ด้านในใสเคลียร์นะครับ เข้มนอกสว่างใน ค่าแสงส่องผ่าน 6.7 นะครับ UV 100% นะครับ ค่าบล็อกรังสีอินฟราเรด 94.2 นะครับ
อีกหนึ่งระดับของความเข้มสูงสุดฟิล์ม V-Guard Premium Ceramic Black เข้มนอกสว่างใน บล็อกรังสีอินฟราเรดได้สูง บล็อกความร้อนรวมได้สูง นวัตกรรมฟิล์มนาโนเซรามิกที่มั่นใจได้